ครับตัวนี้เป็นตัว Mini Case Docking นะครับของ Acasis ครับสำหรับตัว Mac mini M สี่ แล้วก็ M สี่ Pro นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น M ศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับ นะครับราคากลางกล่องนะครับ รองรับ ตัว M ดอท ทู NVMe สูงสุด สี่สิบ Gigabit per sec นะครับ ตัวนี้ สี่สิบ Gigabit per sec แล้วก็ตัว DisplayPort รองรับ โฟร์ เค นะครับ มี พี ดี สามสิบ วัตต์ แล้วก็ตัว ยู เอส บี เอ สามจุดหนึ่ง สิบ Gigabit per sec นะครับ กล่อง Acasis นะครับ ตัวนี้ราคาก็ถือว่าพอสมควรนะครับ เพื่อนๆดูในตะกร้าได้นะครับ เราซื้อมาใช้กับ Mac mini M สี่ นะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูนะครับ ด้านหลังกล่องนะครับ ก็มีบอกตำแหน่งต่าง ในกล่องนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวแพ็กเกจกล่องเล็กๆนะครับ น่าจะเป็นตัว ชุด สายแล้วก็เครื่องมือนะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับจ่ายไฟให้กับตัว เคสตัวนี้นะครับ เป็น ซี ทู ซี นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก กาแวนนะครับ แต่สี่นะครับ เลือกได้นะครับ เพื่อนๆตอนสั่งซื้อจะเป็น ยู เค หรือว่า ยู เอส ต่างๆ เลือกได้นะครับ นะครับ ในกล่องแรกนะครับ แล้วก็จะมีตัว ไขควงแถมให้นะครับสำหรับขัน ตัวน็อตต่างๆ แล้วก็สาย Data นะครับ สี่สิบ Gigabit per sec นะครับ นะครับ ทั้งสองด้านเป็นสายสั้นนะครับสำหรับเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ตัว น็อตยึดตัว เอ็ม ดอท ทู แล้วก็ตัวแผ่น ระบายความร้อนนะครับ ให้มาถึงสี่แผ่นแผ่นหนาเลยนะครับ แล้วก็ตัว คู่มือ ขนาดเล็กนะครับ ก็บอกการใช้งานต่างก็ลองอ่านดูนะครับ ในกล่องแรกก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูด้านในนะครับ ก็มีการบุฟองน้ำมาอย่างดีนะครับ ตัว mini case นะครับ ก็ไปเสียงนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ก็เป็นตัว mini case นะครับ ออกแบบดีไซน์สวยงามนะครับ นี่ครับ ประกอบมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็ช่องพอร์ต DisplayPort แล้วก็ตัว host นะครับเชื่อมต่อกับ Mac mini M โฟร์ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่อง พี ดี Charge นะครับ ด้านบนมีตัว ที เอฟ Card สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัว เอส ดี Card สี่จุดศูนย์ นะครับ นะครับแล้วก็มีไฟแสงสถานะ เอส เอส ดี หนึ่ง เอส เอส ดี สอง นะครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ ก็มีโลโก้ Acasis นะครับ ช่องจุดนี้เป็น ตัวช่องใช้ไขควงที่แถมมาในกล่องนะครับ แกะดูนะครับ เป็นช่องใส่ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ ใส่ได้สองตัวนะครับสำหรับตัว เอ็ม ดอท ทู นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ตัว เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ ตัวนี้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์กล่องแผ่นเสียงนะครับ ลองใช้ดูนะครับ เราใส่สองตัวนะครับ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการใส่ก็เหมือนกับทั่วไปนะครับ มีซ็อกเก็ต ให้เราได้ ใส่เข้าไปนะครับ ก็อย่าลืมติดแผ่นระบายความร้อนตัวนี้ด้วยนะครับ นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ประกบลักษณะนี้ได้เลยนะครับ นะครับ จากนั้นก็ใส่ในซ็อกเก็ตนะครับ จะใส่ตัวหนึ่งตัวสองตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะ ใส่ช่องไหนนะครับ นะครับเมื่อใส่ไปแล้วก็จะ ใช้ตัวน็อตที่แถมมาในซองนะครับ นะครับแถมมาในซองนี้นะครับ อ่ากอไปครับตัวนี้เป็นยางนะครับ เป็น จุกยางนะครับไม่ต้องขันน็อตนะครับ นะครับ ใส่แล้วก็กดลงไปนะครับไม่ยากนะครับ แบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ นะครับก็อยู่แล้วนะครับ นะครับก็ถือว่าโอเคจะได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวที่สองดูนะครับ ครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้เป็น ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าแปดศูนย์นะครับ หนึ่งเทราไบต์นะครับตัวนี้กล่อง ดับเบิลยู ดี นะครับ ก็ติด ก็ติดตัวระบายความร้อนเช่นเดียวกันนะครับ ก็แบบเดียวกันเลยนะครับก็ใส่ในซ็อกเก็ตนะครับ จากนั้นก็ใช้จุกยางที่แถมมานะครับ ใส่เข้าไปนะครับเพื่อล็อก แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ ปิดฝาตามปกตินะครับ จากนั้นก็กันน็อตตัวนี้นะครับ ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ก็กันเรียบร้อยนะครับ เป็นการติดตั้งตัว เอช เอส ดี ตั้งสองตัวเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับด้านหลังนะครับ ก็มีปุ่มสวิตช์สำหรับตัว Docking นะครับ แสดง ไฟสัญลักษณ์และมีตัว ยู เอส บี เอ สาม พอร์ต สิบ กิกะบิต per sec นะครับ ด้านนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศสำหรับตัว Mac mini M โฟร์ แล้วก็ตัวกดปุ่ม power นะครับ ง่ายดีนะครับ เดี๋ยวเราใส่ตัว Mac mini M โฟร์ ให้ดูนะครับ โดยการไขตัวน็อต ทั้งสี่ด้านนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แปดจุดนะครับ แต่ในคู่มือบอกว่าไขแค่สี่จุดนะครับ ด้านละสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถอดตัวนี้ออก เดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับไกแค่สี่จุดนะครับ ข้างละสองนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัว Mac mini M โฟร์ ด้านใน ช่องนี้ได้เลยนะครับ ครับตัวนี้ก็ Mac mini M โฟร์ นะครับ ก็ใส่ให้ถูกด้านนะครับ ใส่ลงไปง่ายๆนะครับ ให้ใส่ลักษณะนี้นะครับ เพราะปุ่ม power จะอยู่ด้านล่างนะครับ จริงๆก็อยู่ด้านบนนะครับ แต่เรากลับด้านอยู่ นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีตะแกรง ช่องระบายอากาศนะครับ จากนั้นก็ประกบ กลับที่เดิมนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็กันน็อต เข้า ที่เดิมให้เสร็จนะครับ อันนี้ก็สลับฝั่งได้อยู่นะครับตัวขา ก็กันเข้ากลับที่เดิมนะครับ การรวมๆก่อนนะครับ ค่อยปรับให้แน่น ทั้งสองฝั่งนะครับ กับตัวนี้ก็ประกอบตัว Acasis ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เคสแล้วก็ docking กล่อง Mac mini M โฟร์ นะครับนี่ครับเมื่อประกอบเสร็จ พอร์ตต่างๆก็ยังโชว์ครบนะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Mac mini M โฟร์ นะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นกล่อง Docking Station ของ Acasis ครับ ด้านบนนะครับ ประกอบก็ลงตัวดีนะครับ ด้านหน้าก็ยังโชว์ครบนะครับ ครับ ตัวนี้กล่อง Docking นะครับ ก็ตัวนี้ก็กล่อง Mac mini M โฟร์ นะครับ ลงตัวดีนะครับ เดี๋ยวเราไป ลองเปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวพอร์ตก่อนนะครับ การเชื่อมต่อสายพอร์ตนะครับ นะครับ ตัวนี้แล้วก็ช่อง Thunderbolt ของ Mac mini M โฟร์ นะครับ นะครับ เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ส่วนการใช้ไฟนะครับ ตัวนี้ พี ดี นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไป จ่ายไฟแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อ ตัวสาย ครับตอนนี้เราเชื่อมต่อตัวสาย พี ดี ด้านหลังเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างนะครับนี่ครับ ก็ เสียบปลั๊กจ่ายไฟกับ docking นะครับ เปิดสวิตช์ด้านบนตัวนี้นะครับ เปิดหนึ่งครั้ง ปิดนะครับเปิดหนึ่งครั้งเปิดนะครับ สลับกันนะครับ นี่ครับก็จะมีไฟสถานะขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะขึ้น สัญลักษณ์ไฟ เอช ดี หนึ่ง แล้วก็ เอช ดี สอง ทำงานนะครับ พร้อมเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวเราเปิด สวิตช์แล้วก็เสียบพอร์ตด้านหลังกล่อง Mac mini M4 ดูนะครับ ในการเชื่อมต่อจอนะครับสักครู่นะครับ ครับตอนนี้เราเชื่อมต่อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทั้งตัวแลนทั้งตัว พอร์ตต่างๆ จอนะครับ เราใช้จอ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งพอร์ตแล้วก็ ใช้ สี่ หนึ่งพอร์ตนะครับ ใช้สองจอนะครับ ส่วนใครจะใช้สามจอก็ใช้ DisplayPort นะครับ เราใช้สองจอนะครับ เปิดปุ่มนะครับ power นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ นะครับ ขึ้นไฟแล้วครับ เปิดติด ปกตินะครับ หน้าจอนะครับ ขึ้นปกตินะครับ เราต่อสองจอนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ จะได้ปกติ เรามาดู เอช ดี นะครับ เราใส่ไปสองตัวนะครับสำหรับ เอช ดี นะครับ ก็ขึ้นปกตินะครับนะครับหนึ่งเทราไบต์หนึ่งตัวแล้วก็ ห้าหนึ่งสองหนึ่งตัวนะครับ กล่อง ดับเบิลยู แล้วก็ แผ่นเสียงนะครับ จะได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้โอเคเลยนะครับ นะครับ เรามา test ตัว เอช ดี นะครับ อ่านเขียนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับสเปค เอช ดี ของเราด้วยนะครับ นะครับ แต่เราซื้อมาใช้งาน โดยไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ เก็บข้อมูลนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ รับได้นะครับ เดี๋ยวเรามา test ตัว ดับเบิลยู ดี Blue นะครับ นะครับตัว ดับเบิลยู ดี Blue นะครับ ก็มา test โดยคร่าวๆนะครับให้เพื่อนได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นะครับก็ test ให้เพื่อนได้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ขึ้นอยู่กับ เอช เอส ดี ที่เพื่อนใช้งานด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ใส่ ที เอฟ card เอส ดี card ได้ตามปกตินะครับ นะครับ micro เอส ดี นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เป็น Docking Station สำหรับ Mac mini M4 แล้วก็ M4 Pro ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ กล่อง Acasis นะครับ เพื่อนๆสนใจดูในตะกร้าได้นะครับ กับเราทดลองคัดลอกไฟล์หนึ่งร้อย กิกะไบต์นะครับ จากตัว เอส เอส ดี ใน Docking ของตัว Acasis นะครับ หนึ่งร้อย กิกะไบต์จาก เอส เอส ดี ตัว Mac mini M โฟร์ นะครับ ก็ใช้เวลา น้อยกว่า หนึ่ง นาทีนะครับ นี่ครับ ระบบขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ประมาณนี้ก็ อาจจะ เกิน หนึ่ง นาทีนิดหน่อยนะครับ โดยประมาณ แต่ถือว่าเร็วนะครับ โอเคเลย ก็น่าสนใจนะครับ ในการย้าย ไฟล์ต่างๆ ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับ โดยทั่วไปสำหรับเราใช้งาน ไม่เกิน ห้า นาทีก็ตอบโจทย์การใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบแจ้งว่าน้อยกว่า หนึ่ง นาที แต่จริงๆแล้วน่าจะเกินนิดหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับตัว เอส เอส ดี แล้วก็คุณภาพ ประสิทธิภาพที่คงเหลือของ เอส เอส ดี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ น่าจะเกิน หนึ่ง นาทีอยู่นะครับ แต่ไม่น่าจะเกิน ห้า นาทีนะครับสำหรับไฟล์ หนึ่งร้อย กิกะไบต์นะครับ เดี๋ยวรอจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะสรุป ช่วงแรกจะเร็วนะครับ แต่ช่วงปลายจะช้านิดนึงนะครับ นะครับเหลืออีก สิบเจ็ด รายการนะครับ ระบบแจ้งว่าน้อยกว่าหนึ่งนาทีจริงๆก็ใช้ประมาณ สองถึงสาม นาที ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเรา เราได้ในการใช้งานนะครับ การโอนไฟล์ต่างๆขึ้นอยู่กับ ตัว เอช ดี ดี ของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าสเปคจะรองรับแต่ตัว เอช ดี ดี ก็ ต้อง support รองรับด้วย เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับโดยประมาณ ก็ประมาณ สาม นาทีนะครับ ในการย้ายไฟล์จาก เอช ดี ไป Mac mini M4 นะครับ นะครับประมาณ สาม นาทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ทดลองย้ายไฟล์จากตัว Mac mini M4 ไปยัง ตัว เอช ดี นะครับ ที่เชื่อมต่อกับ Docking Station กล่อง Acasis นะครับ ระบบแจ้งว่าใช้เวลาน้อยกว่า หนึ่ง นาทีก็ถือว่า โอเคนะครับ ตัวนี้ ตรงนะครับ ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ความจุของ เอช ดี ด้วยนะครับ นี่ครับเร็วดีนะครับ นะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ